โจ สามร้อยหกสิบองศานะครับตอนนี้ผมเองยังอยู่ที่ปามุคคาเร่นะฮะซึ่งเมื่อกี้ประทับใจมากกับปราสาทปุยฝ้ายแต่ว่าตรงนี้ครับ เป็นโรมัน tomb นะฮะ tomb ที่แปลว่าสุสานเหมือน Tomb Raider หนังดังหรือเกมดังนั่นเองนะครับนี่มีความเป็นโรมันและมีทางเข้าทางข้างล่างนะครับเป็นใต้ดินเนี่ยเป็น tomb หรือเป็นสุสานโบราณนะครับ แล้วก็มุมตรงนั้นสวยมากเลยก็น่าจะเป็น tomb เหมือนกันนะ tomb เก่า เอ่อมีสีแดงนี่คือดอก ป๊อปปี้นะฮะเป็นพันธุ์วงเดียวกับฝิ่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวหมุนรอบตรงนี้นิดนึง ผมชอบบรรยากาศตรงนี้เนี่ยเหมือนตอนไปสโนว์ดอนเลย ขึ้นตรงเนี้ยแล้วโอ้โหตอนนั้นผมได้เป็นทุ่งหินอย่างเงี้ย ทั้งทุ่งแล้วอากาศเย็น ก็มีหมอก นะครับสบายมากนะครับก็ทริปนี้ได้แบบ มันเหมือนยุโรปจริงๆตุรกีผมขอบอกเลยว่า ใครหลายคนบอกเฮ้ยเป็นประเทศมุสลิม มาแล้วแบบเฮ้ยจะติดแบ็คลิสต์หรือเปล่าเวลาไปอเมริกาไปญี่ปุ่นไปยุโรปเนี่ยเออไม่นะครับเพราะประเทศเขาเนี่ยมีความเป็นกลางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางทางด้านเอ่อเรียกว่าเชื้อชาติศาสนาเขามาที่นี่เขาไม่ได้แบบเคร่งนะครับก็คือมาได้นะครับแล้วก็ มันมีความโรมันมานานนะครับมีเอเชียยุโรปประสานกันผมถือว่าประเทศนี้ น่ามาเที่ยวมากๆนะครับก็ถือว่าเป็น list destination ที่คุณต้องบันทึกเอาไว้นะว่าคุณต้องมาให้ได้นะครับเอาก่อนไปก็หมุนสักรอบนึง สวยเห็นไหม คนไทยมานี่ไม่พลาดถ่ายรูปนะนี่ถูก โอเคเจอกันครับ